looking you go color lid ah la le blood yeah ha le bu ya le to na le ah da un amigo ah le gue bilo nene ah ma na i do n da la oh phue si le le oh phue si le le okay ah just come ma dan nak pi klang wan dai okay pi ya ge bu bu we mo tu tu ma je thai la lưu bị nhỏ coi lưu bị nhóc coi, bực lên đấy, ta bụi ta เด yeah. yeah. well, well, like ็กนีเด็เนี้อแ่หนาเาอนจาห้เลยตอนไม่ได้รู้เ่แอว่าเสุพัทอเราไปช่วยเนี่ยแต่บ่บกเนี่อแต่บ่บอกจนจริงเลยบ่บ่เลย้อวาเุอายนี่ยแาลุยลอะเอองแต้วลุงเลยล่ออ

มันสลบนี่บ่เทื่อเลยดินี่ๆๆๆๆๆนี่ๆๆๆๆอ๋อชิก็บ่เลยเออๆตั้งดูดิโดบักพลั่นดานี่เฮียเอาอยู่พุ่นเลยแหละมันซียากแน่มันดาเลยก็เลยมาสิเจลุเลยมันติเนี่ยเก็บมาตาลูโหนโดตาลูโผล่ออราอมเลยตาลูพุ่นเลยพลอออราดิมาเดี๋ยวออราดิออราดิไผก็พุ่นน่ะโตอมมันก็จะพลั่นเนี่ยสิสิได้ได้ค้าได้อือตัวก็เลยมาใส่บ่ได้

กี่ครอบปลอดถือมือยืมบเลยเนาะที่คอบถอนี่ยล้ตั้บริษเนี่ยเนี่ยรบาคนยืยาไม่เนี่ยเนี่ยแบบเนี่ยแว่เปล่ามัที่เด้อสอดสอสอสอดอสองนะ้อยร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 าอยร้อยร้อยร้อยอยร้อยร้อยอยรอยร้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 อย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 

คือไรเนาะอ๋อล่กระป๋าหัวหนอคือล่ากระป๋าหเด้อโอเคผู้เอาไว้เอาไว้ตีบบบตีบบหนอตีบบไปปนอ่ะคิปเรื่องซอดูที่นี่เลยโอเคดอกอไว้ียกเหดอม้กลาเนาะโอเค มนเราสั่งอะไรปช่วงไหนกันเลือฮะอเต่อเรเนี่ยดูข้เลเหลือนี่น่ยค้ท่าเลนี่เนี่ยท่าเลืนี่เน่ท่าเลืนี่เอีี่ออไนครคลคิบเลาเอบูบูเดาตักเล็กปันเล้ยดเลออออือลก มึงก็เลือดดูดคือเือดคอเือเลือดูดคอแต่พอเาอยู่โซ่ก่อนชั้นนี้ไม่เหมดนกัโซ่กันคืออะไรเนี่ยเกือตานอะไม่ได้กันเนี่ยวันวัวกับปลาเราเลืดะรกันเนี่ยม้าเราดีเลยเนาะเออวันนี้คือดีเท่ากันกันเ่ย เดิมไม่มาเดิมมารู้ตาปลบ ukan เดี๋ยว่เงบว่าก้อนลาบางตะเกียดาม่ยากโอเคหือเพื่อนีมัก็ปลาตาข่ายก็ผ่านุ่นเนีย